สวัสดีค่ะ จะมาแนะนำเส้นทางที่เราจะเดินทางไปเทอร์มินอล ที่พระรามสามนะคะ การเดินทางเราสามารถขึ้นรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์แล้วไปลงที่พญาไทต่อที่พญาไทไปที่สยาม จากสยามเราสามารถ ไปสายบางหว้าได้ค่ะ ไปลงที่สุรศักดิ์แล้วก็จะไปที่เทอร์มินอลมีรถรับส่งเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรามคำแหงนะคะ เราจะรอรถไปเส้นที่พญาไทแอร์พอร์ตลิงก์ รามคำแหงไปที่พญาไทค่ะ รถกำลังมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถแล้วนะคะ ที่สถานีพญาไทแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อรถนะคะอีกคันหนึ่งนี้เราออกจากแอร์พอร์ตลิงก์เพื่อจะเดินทางไปที่รถ บี ที เอส นะคะ อยู่ที่พญาไทค่ะ ที่ เอ็ม บี ที เอส แล้วนะคะ เราจะไปที่เคหะนะคะ มาถึงไม่ทันรถออกก่อน เดี๋ยวรอรถไฟขบวนต่อไปค่ะ ถึงสยามแล้วค่ะ เรากำลังจะข้ามไปที่บางหว้า ไปที่บางหว้านะคะ ที่สยามแล้วค่ะกำลังจะไปสุรศักดิ์ ที่สยามแล้วค่ะกำลังจะไปสุรศักดิ์ ลงสุรศักดิ์แล้วออกทางออกสี่นะคะ เพื่อไปขึ้นรถไปเทอร์มินอล พระรามสาม ถึงเทอร์มินอลแล้วค่ะ มีรถรับอยู่ที่ประตูสี่นะคะ ใครที่มาทางสุรศักดิ์รถใต้ดิน แต่พอดีมาถึงก่อนเวลาเขาจะรับผิดโมงเลยนะแท็กซี่มาห้าสิบบาทค่ะ ไม่ไกลสี่กิโลเอง สวัสดีนะคะ แนะนำการเดินทาง สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่งานเทศกาลเที่ยวงานวัดที่เทอร์มินอล
โทษนะคะ
ชั้นยี่สิบเอ็ดนะคะ
ขอขอเบอร์ไว้หน่อยเดี๋ยว
อ๋อค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอ เดี๋ยวให้ค่ะ
เพราะว่า
ตอนนี้บรรยากาศอยู่กลางแจ้งเลย แม่แม่นะ เดือนหงายไหม
หงายมากค่ะครู
หงายมาก แม่แม่บอก
เพื่อนลูกค่ะ
เพื่อลูก อันนี้เรามาตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดเนาะ <laughs> แล้วก็รอ รอห้างเปิด และอันแสดงหกโมงเราก็
กันเดทมากันด้วยนะคะ
ตอนนี้เก้าอี้มีห้าสิบตัวค่ะ โดนจับจองเรียบร้อยแล้วค่ะ โดนจับจองหมดแล้วค่ะ อันนี้ยังเหลือที่เหรอคะ
เปล่าค่ะหนู
อ๋อ อย่าอย่าไปแกะของเขานะเขาถ่ายรูปไว้แล้ว <laughs> เขาบอกว่าหลายคนมาจองที่แล้วก็ถ่ายรูปไว้
สุดท้ายงั้นเราถ่ายด้วย
เออถ่ายรูปไว้เพราะว่า แม่ที่มาห้างยังไม่เปิดเขาจับจองที่แล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ไว้แล้ว มีเก้าอี้อยู่ห้าสิบตัว อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย แดดร้อนมาก นี่บรรยากาศเทศกาลงานวัดที่เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ดพระรามสาม การเดินทางมาไม่ยากเลย ถ้าเกิดเรานั่งรถไฟฟ้าเป็นนะคะ เมื่อกี้เรานั่งรถไฟฟ้าลงที่สุรศักดิ์ แล้วจะมีรถของเทอร์มินอลไปรับเลยค่ะ ออกประตูสี่นะคะ แต่ถ้าเกิดเรามารถเองก็ต้องดู จี พี เอส ล่ะ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย ดูบรรยากาศไม่มีคนดูนะ ถ่ายพูดคนเดียว <laughs> เช้าอยู่ คนเขาจะเปิดดูตอนไรอันออก อันนี้แม่แม่มา standby แล้วค่ะ แม่แม่ตื่นเช้า
แม่แม่บ้านใกล้
แม่มาบ้านใกล้ ใกล้ก็ไม่ใกล้นะ <laughs> นี่ เทศกาลงานวัด อ๋อ อยู่ฝั่งโน้นเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
นี่อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลย อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ฝั่งโน้น เทอร์มินอลนะคะ โอเคนะคะ แดดร้อนเปรี้ยง